สองปีนับจากที่นิกฟิวรี่และนาตาชาโรมานอฟโค่นล้มไฮดราด้วยการปล่อยข้อมูลลับออกสู่สาธารณะ ข้อมูลเหล่านั้นทำให้ในวันนี้วาซิลี คาพอฟได้รับการมาเยือนจากชายแปลกหน้าที่ใช้ข้ออ้างเรื่องอุบัติเหตุรถชนเพื่อเข้าถึงตัวเขา คาพอฟคืออดีตนายพันของไฮดราผู้ที่เคยรับหน้าที่ดูแลและควบคุมหน่วยซูเปอร์โซลเยอร์ ใช้คำรหัสในสมุดปกหนังประดับดาวสะกดจิตสั่งการบักกี้ที่ถูกล้างสมอง ออกทำภารกิจลอบสังหารตลอดช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผู้บุกรุกคือเฮลมุต ซีโมคนที่อดทนถอดรหัสข้อมูลลับนับร้อยหน้าจนมันนำเขามาหาคาพอฟเพื่อถามถึงรายงานภารกิจ สิบหก ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หากแต่คาพอฟเลือกยอมตายไม่คายความลับ แม้จะไม่มีข้อมูลจากคาพอฟซีโมก็ไม่แยแส เพราะสมุดปกดาวจะมอบสิ่งที่เขาต้องการให้ในที่สุด ความพินาศของอเวนเจอร์ส กัปตันอเมริกาศึกฮีโร่ระห่ำโลก สองปีนับจากที่กัปตันอเมริกาโค่นล้มโครงการอินไซต์ บร็อก รัมโลอดีตหัวหน้าสไตรทีมโดนลูกหลงจากตึกถล่ม อาการปางตาย เขาหายตัวไปไร้ร่องรอยจนวันนี้ณกรุงลากอสไนจีเรียเบาะแสของรัมโลโผล่กลับมาอีกครั้ง สตีฟจึงนำทีมเข้าล้อมจับ และเป็นโดรนจิ๋วของแซมที่สแกนพบแผนการของวายร้าย ผู้หวังจะขโมยไวรัสไปขายด้วยใช้รถขนขยะบรรทุกเต็มอัตรา ถล่มเปิดทาง แวนด้าส่งสตีฟเข้าอาคาร ใช้พลังดูดควันพิษออกมา แต่ช้าเกินไปรัมโลได้ไวรัสไปก่อนแล้ว รัมโลส่งไวรัสให้ลูกน้องแยกออกเป็นสองทางเพื่อทำให้สับสนเพราะเป้าหมายที่แท้จริงของเขา คือการแก้แค้นกัปตันอเมริกา ด้วยความช่วยเหลือจากแซม นาตาชาได้ไวรัสคืนมาอย่างปลอดภัย สตีฟกำราบรัมโลได้โดยไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามมีระเบิดพลีชีพ แวนด้าทำดีที่สุดแล้ว แม้สตีฟจะเข้าใจดีว่าบางทีพวกเขาก็ไม่อาจช่วยได้ทุกคน ทว่าประชาคมโลกไม่คิดอย่างนั้น กษัตริย์ทีชากาแห่งวากันดาถึงกับต้องออกมาเคลื่อนไหวด้วยตนเองต่อผู้บำเพ็ญจิตอาสาจากประเทศของพระองค์ที่ตายไปถึงสิบเอ็ดศพซึ่งงานนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ นั่นทำให้รัฐมนตรีแธดดิอุส รอสมาเยือนถึงศูนย์ฝึกอเวนเจอร์สด้วยว่าทุกประเทศเริ่มทนไม่ไหวกับหายนะที่อเวนเจอร์สก่อเอาไว้ United Nations ต้องร่างสนธิสัญญาโซโคเวียเพื่อให้เหล่ายอดมนุษย์ออกปฏิบัติการได้เมื่อรัฐบาลโลกเห็นควรเท่านั้น นับจากนี้ใครใช้พลังพิเศษตามอำเภอใจจะถูกตีตราในฐานะอาชญากร การลงนามเพื่อยอมรับในสนธิสัญญาคือหัวข้อที่ทำให้ความคิดเห็นของเหล่า superhero แตกออกเป็นสองฟากฝั่ง โรดี้มองว่ามันคือกฎที่ควรต้องปฏิบัติตามในขณะที่แซมมองว่ามันคือการลิดรอนสิทธิแม้นาตาชาจะยังชั่งใจแต่สำหรับโทนี่เขาเห็นด้วยอย่างไม่ลังเล เพราะก่อนหน้านี้โทนี่อยู่ที่ เอ็ม ไอ ที นำเสนอโปรแกรมภาพเสมือนจริงที่เขาจำลองความทรงจำของตนการอยู่ร่วมกันครั้งสุดท้ายก่อนที่พ่อแม่เขาจะไปเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ซึ่งเป็นที่นี่เองที่โทนี่ได้พบกับมิเรียม ชาฟคนที่ลูกชายของเธอชาลี สเปนเซอร์ โดนพวกเขาฆ่าตาย ชาลีตายจากลูกหลงสงครามขณะทำงานจิตอาสาที่โซโคเวีย โทนี่รู้สึกว่าพวกเขามีพลังที่อันตรายควรต้องให้ใครสักคนมาคอยกำกับดูแล ทว่าในมุมมองของสตีฟผู้ซึ่งผ่านการถูกไฮดราหลอกตบตาถึงขั้นแทรกซึมเข้ามาเป็นหัวเรือใหญ่ของหน่วยชิลด์เขาไม่ศรัทธาในตัวบุคคลอีกต่อไป นอกจากตัวเขาและทีมเท่านั้น ที่งานศพของเพ็กกี้คือที่ที่สตีฟได้รู้ว่าแท้จริงแล้วแชรอน คาร์เตอร์คนที่เคยดูแลเขาตามคำสั่งนิกเมื่อสองปีก่อนคือหลานสาวแท้ๆของเพ็กกี้ โทนี่ โรดี้ และวิชั่นยอมเซ็น คลินต์ขอวางมือขณะที่แวนด้ายังชั่งใจส่วนนาตาชามาเพื่อเกลี้ยกล่อมให้สตีฟไปเวียนนากับเธอลงนามกลางที่ประชุม ยู เอ็น แต่เขาทำไม่ได้โดยเฉพาะเมื่อได้ฟังสิ่งที่แชรอนรับมาจากเพ็กกี้อีกต่อหนึ่งว่าจงปักหลักในจุดที่รู้ว่าถูกต้องต่อให้ต้องปฏิเสธทั้งโลกก็อย่าได้ยอมถอยจากอุดมการณ์ แม้แต่ก้าวเดียวณกรุงเวียนนาการประชุมพิเศษของสหประชาชาติกษัตริย์ทีชากาและรัชทายาทเจ้าชายทีชาล่าพึงพอใจที่นาตาชาและบางคนในทีมอเวนเจอร์สยอมรับสนธิสัญญา ทุกคนเชื่อว่าสถานการณ์กำลังจะเริ่มคลี่คลาย ทว่าพวกเขา คิดผิด ทีชากาสวรรคตจากแรงระเบิด กล้องจับภาพผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ คนคนนั้นคือบักกี้ คนที่ทีชาลาสาบานจะล้างเลือดแก้แค้นให้พ่อตน สตีฟพยายามหาตัวบักกี้มาสองปีแต่คว้าน้ำเหลว หากแต่การกระจายรูปวินเทอร์โซลเยอร์ไปทั่วโลกทำให้พบตัวบักกี้ในเวลาแค่ชั่วโมงเดียว และแชรอนที่อยู่ ซี ไอ เอ ประจำหน่วยเฉพาะกิจก่อการร้ายเสี่ยงด้วยหน้าที่ของตนส่งที่อยู่เป้าหมายให้สตีฟณกรุงบูคาเรสต์ นับจากวันที่บักกี้ช่วยสตีฟขึ้นมาจากแม่น้ำแม้ความทรงจำจะไม่กลับมาทั้งหมดแต่เขาก็พยายามใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดานั่นหมายความว่าเขาไม่ได้วางระเบิดที่ ยู เอ็น สตีฟเกลี้ยกล่อมให้บักกี้มอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ทว่าบักกี้ไม่อาจเชื่อใจทางการได้อีกต่อไปแล้ว ซึ่งเป็นตอนนั้นเองที่บักกี้ได้พบกับนักรบลึกลับในชุดเกราะดำ Black Panther และก่อนที่เรื่องจะบานปลายไปมากกว่านี้ โรดี้นำกำลังเข้าล้อมจับทั้งคณะ รวมไปถึงเจ้าชายทีชัลล่า ใต้หน้ากาก Black Panther ณ สำนักงานใหญ่หน่วยเฉพาะกิจแห่งเบอร์ลิน มันคือถิ่นของเอเวอเรตต์ รอส รองผู้บัญชาการ คนที่พาบักกี้ไปเตรียมประเมินสภาพจิต ในขณะที่สตีฟต้องมาเผชิญหน้ากับโทนี่ คนที่เกลี้ยกล่อมให้เขาลงนามในสนธิสัญญา โทนี่มีปัญหากับเปปเปอร์จนต้องแยกกันอยู่ เพราะเขาเอาแต่จะออกกู้โลก เขาเลือกลงนามเพื่อจะช่วยกันตัวเองจากการทำตามอำเภอใจ โทนี่คิดว่าทำสิ่งที่ถูกในการกักตัวแวนด้าไว้ที่ฐานให้วิชั่นคอยดูแล หากแต่นั่นทำให้สตีฟไม่พอใจอย่างรุนแรง และเขาจะไม่ยอมเซ็นชื่อเพื่อมีส่วนในเรื่องนี้อย่างเด็ดขาด แชรอนแอบเปิดกล้องกับไมค์ให้สตีฟได้เห็นการประเมินสภาพจิตบักกี้ แม้เขาจะรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล แต่มันไม่ทันแล้ว ทั้งหมดคือแผนของเฮลมุตซีโม ผู้ปลอมแปลงรูปพรรณตนวางระเบิดในรถตู้ เขาฆ่าจิตแพทย์ของ ยู เอ็น ปลอมตัวเข้ามานั่งคุยกับบักกี้ รอเวลาที่ระเบิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จะไปถึงสถานีจ่ายไฟ ซีโมฉวยโอกาสที่ทุกคนตาบอดหูหนวก ทวนคำรหัสในสมุดปกดาว ปลุกวินเทอร์โซลเยอร์ขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อถามข้อมูลที่เขาต้องการ รายงานภารกิจ สิบหก ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แม้สตีฟจะจับซีโมได้คามือ แต่คนที่เขาต้องกังวลที่สุด คือมัจจุราช อหังการ ซีโมลอยนวล บักกี้จะขโมยเฮลิคอปเตอร์หายเข้ากลีบเมฆ แต่สตีฟจะไม่ปล่อยเพื่อนรักของเขาไปไหนทั้งนั้น การสะกดจิตมีผลเพียงชั่วคราว บักกี้บอกว่าซีโมต้องการรู้ที่อยู่ฐานลับของไฮดรา ณ ไซบีเรีย เพราะด้วยยาสร้าง super soldier ที่บักกี้เคยช่วงชิงมา วินเทอร์โซลเยอร์จึงไม่ได้มีแค่เขาคนเดียว แต่ด้วยความคลั่งเกินควบคุมจึงถูกจำศีลเอาไว้ สตีฟจะยอมให้ซีโมปลุกวินเทอร์โซลเยอร์คนอื่นๆจากการแช่แข็งไม่ได้ ซึ่งเมื่อเวลาไม่เป็นใจให้เสียไปกับการไต่สวนของผู้มีอำนาจคนใด สตีฟจึงต้องรวบรวมมิตรสหายที่จะช่วยเขากู้โลกอย่างคนนอกกฎหมาย คลินต์วางเพลิงเพื่อหลอกล่อวิชั่น แต่มันไม่ได้ผลคลินต์สู้ไม่ไหว คนเดียวที่สู้ไหว คือคนที่ได้รับพลังจากมณีอินฟินิตี้เหมือนกัน และแวนด้าเลือกข้างแล้ว รัฐมนตรีรอสจี้ให้โทนี่จัดการสตีฟและแซมที่ช่วยเหลืออาชญากรอย่างบักกี้ ไม่อย่างนั้นเขาจะสั่งจับตายกัปตันอเมริกา ศัตรูของศัตรูคือมิตรถึงเวลาที่นาตาชาจะผูกมิตรกับเสือดำแห่งวากันดา ซึ่งแม้สตีฟจะเรียกตัวสกอตแลง เพื่อขอยืมพลังจากมนุษย์มด แต่โทนี่ได้เดินทางมาพบเด็กมัธยมจอมเด๋อ ปีเตอร์พาร์เกอร์ที่เด็ดของเขา ไอ้แมงมุมณสนามบินนานาชาติไลป์ซิกฮัลเลอร์เยอรมันคือที่ที่สตีฟจะขึ้นเครื่องไปไซบีเรีย ทว่าโทนี่มาสกัดเขาเอาไว้ โทนี่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ทีมแตกแต่สตีฟบอกว่าทีมแตกตั้งแต่ที่โทนี่ลงนามทรยศจุดยืนของทุกคน มันคือวินาทีที่พวกเขาหลงลืมว่าตนเองเป็นใคร มันคือวินาทีที่ปณิธานถูกบดบังด้วยความแตกแยกของอุดมการณ์ มันคือวินาทีแห่งการเผชิญหน้ากันอย่างเป็นทางการของพวกเขา เหล่าอเวนเจอร์ส แอนท์แมนย่อส่วนเข้าไปในชุดไอรอนแมน ฟรายเดย์จึงเปิดระบบดับเพลิงภายในเพื่อไล่สิ่งแปลกปลอม แต่ศึกนี้ไม่ใช่ศึกเอาตาย สตีฟต้องรีบไปหยุดยั้งซีโมเขาจึงต้องหาวิธีเบี่ยงเบนความสนใจฝ่ายตรงข้ามซึ่งสกอต พร้อมจัดให้ สตีฟและบักกี้รีบหนีมาขึ้นเครื่อง นาตาชามาดักได้ถูกที่ทันเวลา แต่ความมุ่งมั่นของเขาเปลี่ยนใจเธอ โทนี่มาสั่งให้ปีเตอร์กลับบ้าน ในขณะที่โรดี้โดนแซมขัดขวางไม่ให้ตามเครื่องเจ็ดทัน เขาสั่งวิชั่นยิงปีกของแซม ซึ่งการยิงพลาดมาโดนเตาปฏิกรณ์อาร์คของโรดี้นั้น จบการต่อสู้ลง อย่างเป็นโศกนาฏกรรม โรดี้บาดเจ็บไขสันหลังจนต้องพิการจากช่วงล่างลงไป นาตาชาที่แปรพักหลบหนีก่อนรัฐมนตรีรอสจะออกล่าเธอ จนมาลงเอยเหมือนผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดของสตีฟ ที่โดนจับขังในเรือนจำกลางมหาสมุทร The Raft ด้วยการที่ซีโมโทรสั่งอาหารเช้าในโรงแรมที่ตนเคยพัก เพื่อให้มีคนเข้ามาพบศพจิตแพทย์ของ ยู เอ็น และหน้ากากใบหน้าบักกี้ กลายเป็นหลักฐานใหม่ที่ทำให้โทนี่มาเยือนแซมเพื่อยอมรับว่าเขาคิดผิดไป โทนี่ขอที่อยู่ในไซบีเรียเพื่อที่เขาจะไปช่วยเป็นกำลังเสริมให้กัปตันอเมริกาอีกแรง แต่พวกเขามาถึงช้าเกินไป ซีโมปลอดภัยอยู่หลังผนังทนแรงระเบิด ซึ่งวินเทอร์โซลเยอร์ที่ถูกแช่แข็งไม่เคยใช่เป้าหมายของซีโม เขาคือพันเอกแห่งโซโคเวีย ผู้สูญเสียครอบครัวทั้งหมดจากลูกหลงในสมรภูมิโซโคเวีย สิ่งเดียวที่เหลือคือเสียงฝากข้อความของภรรยาที่เขาเอากลับมาฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่า บ่มเพาะเป็นแผนการทำลายอเวนเจอร์สจากภายใน ซึ่งอาวุธพิฆาตของซีโมคือรายงานภารกิจ สิบหก ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ฟุตเทจการลอบสังหารของบักกี้ต่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงของหน่วยชิลด์ ฮาวเวิร์ด สตาร์ก และภรรยาของเขา แม้จะรู้อยู่แก่ใจว่าบักกี้ถูกสะกดจิตให้ฆ่า แต่โทนี่จะต้องได้เลือดบักกี้มาขอขมาวิญญาณของแม่เขา ทีชาร่าที่แอบตามโทนี่มาตลอดทางรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว ซีโมไม่สามารถเอาชนะความเคียดแค้นในใจ โทนี่ก็เช่นกัน ทีชาร่าจึงเป็นคนเดียวบนผืนหิมะนี้ที่เข้าถึงความสงบแห่งใจด้วยการให้อภัยไม่ปลิดชีวิตล้างแค้นแต่จับตัวซีโมไปรับโทษทัณฑ์ สตีฟทำลายเตาปฏิกรณ์อาร์คจนชุดเกราะไอรอนแมนสิ้นซึ่งพลังงาน โทนี่ประกาศกร้าวว่าสตีฟไม่คู่ควรกับโล่ที่พ่อเขาสร้างให้ปกป้องผู้คน เป็นอีกครั้งที่การต่อสู้จบลงโดยไร้ผู้ชนะ ซีโมโดนจับตัว ศูนย์ฝึกอเวนเจอร์สเหลือเพียงอาคารเปล่าอันร้างไร้ โทนี่สร้างอวัยวะเทียมให้โรดี้กลับมาเดินได้อีกครั้ง ในขณะที่สตีฟมาขอพบทีชัลล่าณวากันดา เพื่อขอสถานที่ลี้ภัยให้บักกี้จนกว่าจะหาวิธีปลดปล่อยเขาจากการสะกดจิต แต่สตีฟไม่ได้ผูกใจเจ็บใดๆ เขาส่งพัสดุมาหาโทนี่พร้อมจดหมายขอโทษในทุกสิ่งที่ทำไป ความฝันของสตีฟคือการได้กลับมาร่วมมือกันอีกครั้ง ซึ่งหากโทนี่มีปัญหาใดให้ติดต่อมาทางโทรศัพท์ที่ให้ไว้ แล้วเขากับเพื่อนๆจากเรือนจำราฟจะพร้อมไปช่วย เสมอไป